สวัสดีค่ะ วันนี้จอยจะมาไอ้นี่เนาะจอยจะทำอาหารไว้ให้ลูกซื้อปลาแซลมอนมา ก็จะเป็นเดือนแล้วเนาะที่ใส่ในช่องแข็งเอาไว้ จอยก็จะเอามาทำปลาแซลมอนปลาแซลมอนไอ้นี่เนาะเขาเรียกอะไรนะ มันก็ นึ่งมะนาวเหมือนกับนึ่งนึ่งซอสแต่ว่าของจอยจะใช้อบแทนเนาะ ก็จะจอยก็จะมีเนี่ย ที่ที่เห็นนี่นะ จอยจะใช้น้ำมันหอย ผงชูรส ขิง แล้วก็ต้นหอมเนาะ ขิงต้นหอม ปลาแซลมอนหั่นเป็นชิ้นๆ กระดาษฟอยล์จ้ะสำหรับสี่ชิ้นเนาะ อันนี้ถุงนี้จอยจะไว้ขยำนะ เพราะถ้าใส่ไอ้ซีอิ๊วขาวไปด้วยอ่ะเขาจะเค็มไปใหญ่เนาะเพราะจอยจะใส่น้ำมันหอยเยอะหน่อย ใส่ลงไปเยอะๆ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำซอสมันจะออกมาจาก ปลาเนาะผงชูรสแล้วแต่ใครจะใส่รสดีหรือผงชูรสก็ใส่ไปจอยสะดวกผงชูรสเนาะจอยใส่ไป เนาะใส่ไปแล้วก็คนให้เข้ากัน อย่างนี้ นะ คนให้เข้ากัน เพราะเราสามารถมากินกับซอสอย่างอื่นได้เนาะก็เอาหนังไว้ด้วยนะ หนังจะเพิ่มความมันให้เนาะ ความมัน ทำให้เนื้อปลาไม่แห้งเกินไป นะก็ คนไป ขย้ำไป พอเราก็ ทำให้เขาเข้ากันแล้วเนาะเราก็มาใส่เนื้อปลาลงไป อย่างนี้จะใส่ยังไงก็ได้ นะ จอยจะใส่อย่างนี้ ใครชอบพริกก็ใส่พริกไปด้วยเด้อ จอยจอยไม่ใส่แต่พอลูกจอยเขากินเผ็ดกันไม่ค่อยได้ แฟนจอยเขาไม่กินค่ะเขาไม่ชอบกินปลา นอกจากปลาทอดๆเขาจะกินเนาะ แต่ปลาแซลมอนอย่างเงี้ยบางคนเขาก็กินได้บางคนก็กินไม่ได้จ้ะ เนาะ แบบนึง ใครจะหั่นมะนงมะนาว เป็นแว่นๆ ใส่ก็หั่นได้นะ หั่นไปลงไปเลยจ้ะ แล้วแต่ใครจะสะดวกกินยังไงเนาะ ของจอยจอยจะกินของจอยอย่างนี้จอยก็จะทำอย่างนี้ ใส่ไปลงไปใน อันนี้จอยก็จะเอาทำอย่างนี้ บางทีซอสมันเยอะไปเขาก็ไม่ค่อยชอบกันเนาะ ขิงทำให้ดับคาวได้เนาะ จอยชอบกินขิง จอยขี้เกียจมานึ่งจ้ะ อย่างนี้แหละสะดวกสำหรับจอยเราจอยไม่ต้องมานั่ง ไม่ต้องมานั่ง ดูว่ามันจะ ไอ้นี่ ว่าไอ้ไอ้น้ำร้อนจะไปถึงไหนเนาะ บางทีมันควันมากมันไม่ดีในบ้านมันทำให้บ้าน เป็นอับชื้นเป็นเชื้อราได้จ้ะ มามาทำกันต่อ จัดลงไป บางทีเขาก็ยังมีก้างอยู่เนาะ ต้องระวังหน่อย นี่แหละสาเหตุที่แฟนจอยเขาไม่ค่อยชอบกินปลา เพราะมีก้าง ใส่ลงไป ใครชอบกินขิงมากขิงน้อยก็ จัดการเลยเด้อ กะเอาจ้ะ หั่นพริกใส่ด้วยก็ได้นะ มะนาวอะไรเงี้ย ใส่ใส่สองถาดเนาะ จอยก็ใส่ลงไปเลย เปิดไฟประมาณ สองร้อยองศาเด้อ ที่จอยเปิด กะเอา สามสิบนาที กะเอาจ้ะ สามสิบนาทีในการอบ บางคนก็ ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ แค่นั้นละจ้ะนะ แล้วแต่ว่าไฟแรงไฟปานกลางหรือไฟอ่อนก็แล้วแต่เลย เพราะว่าเตาแก๊สแต่ละบ้าน ความร้อนจะแตกต่างกันเนาะ จอยก็ทำของจอยนี่คือ สองร้อย องศา ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีจ้ะ ในการอบของจอยเนาะ พออบมาแล้วน้ำน้ำซอสเขาก็จะออกมาจากปลานะจ๊ะ เห็นแห้งๆอย่างนี้แล้วต่อออกมาก็คือมีน้ำซอสเนาะ เราก็มาเติมอะไรที่เราอยากจะเติมเอาเองเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันว่าหน้าตาตอนสุกเป็นยังไง มาจ้ะ มาดูตอนสุกกันเนาะว่าเป็นยังไง <coughs> เสียงแหบเสียงแหบ <coughs> สุกแล้ว ต้องเปิดให้อากาศเขาออกหน่อยนะ เพราะว่ามันไอ้นี่ สุกแล้วเป็นยังไงมาดูกันสุกแล้วจ้าสุกแล้ว โอ้โหนี่เนาะ มาดูกันแป๊บนึงร้อนนะระวังควันออกเลย นี่จ้ะเราจะอบกินอย่างนี้มันจะง่ายเนาะอย่างเงี้ยจ้ะง่ายเขาก็จะมีซอสของเขาอยู่ปลาซาม่อนกับขิงเนาะเดี๋ยวก็จะปิดเขาไว้เสียงจอยแหบจ้ะสุกอันนี้ก็คงจะสุกแป๊บนึงน้ำซอสอันนี้เขาออกมาเนี่ยน้ำซอสมันเยอะคิดว่านะร้อนต้องระวังเด้อออกจากจากเตาอบร้อนๆเลยควันหุยหุยเนี่ยจ้ะอย่างงี้ บ้านจอยก็กินอย่างเงี้ยจ้ะง่ายๆเนาะใครไม่ชอบขิงก็ไม่ต้องใส่นะ ถ้าใครจะเอามะนาวใส่ก็ได้นะมะนาวอะ มะนาวพริก หั่นใส่ไปเลยแต่ของจอยจอยลูกจอยกินเนาะจอยก็อย่างนี้ จะทำอย่างนี้แต่ถ้าจอยอยากจะกินเผ็ด จอยก็จะทำเอาพริกผงมามาผสมกับน้ำมะนาวน้ำปลาผงชูรสนะ เหมือนน้ำพริกแจ่วอะจ้ะ จอยก็จะทำอย่างนั้นเนาะโอเคค่ะจอยก็เนาะจอยทำของจอยก็มาทำให้ดูว่าจอย <laughs> ทำกินแบบไหนของจอยเนาะจอยก็รู้อยู่ว่าบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ใครรู้ก็ผ่านไปเด้อใครไม่รู้ก็เผื่ออยากจะเออปลาแซลมอนทำอะไรกินได้มั่งอย่างเงี้ยเนาะ บางคนเขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้จริงๆแต่ถ้าคนรู้แล้วก็ผ่านไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะคลิปนี้บ๊ายบาย